สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชมวันนี้พบกันนะครับ ช่องเก่งจริงแท้นะครับ วัตถุหลวงพ่อไฉนวัดสังขปรีดีนะครับ ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฝากอ่าที่กดติดตามนะครับ ทั้งมีติดตามนะครับ โทรศัพท์มาอะไรมานะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ก็ คนไหนที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็เรามาพบกับเหรียญยอดนิยมอีกหนึ่งเหรียญนะครับ วันนี้มามีเหรียญเดียวเลยครับ ครับ คือเหรียญรุ่นนี้นะครับ ห้าพยัคฆ์สยบไพรีนะครับ เป็นเหรียญกฐินปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ออกไปปีที่แล้ว แต่ว่าร้อนแรงมากนะครับ ส่วนใหญ่เพื่อนๆที่ว่าเข้ามานะครับ เข้ามาสอบถามหรือว่าเข้ามาติดตามหรือว่าทักมาเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ ที่ว่าเข้ามาในกลุ่มหลวงพ่อสายนี้จะถามหาเหรียญ ห้าพยัคฆ์สยบไพรีครับ เป็นเหรียญแบบเหมือนว่าเขาแบบเห็นถึงความสวยงามนะครับเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูการทำเนียบก่อนนะครับว่าการสร้างอันนี้คือเหรียญนะครับ ห้าพยัคฆ์นะครับ สยบไพรีออกปีที่แล้วนะครับ อันนี้ที่เราให้ดูจะเป็นเนื้อทองแดงตรงนี้นะครับ เนื้อทองแดงรมดำนะครับ สร้าง แปดพัน ก็จะมีตามนี้นะครับ ประมาณนี้มีลงยาดำนะครับ อ่า อันนี้เป็นปอกลูกปืนนะครับ ปอกลูกปืนลงยาแดง สร้าง สามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ส่วนใหญ่ครับก็จะเป็นเหรียญที่เพื่อนๆ หรือในสายกลุ่มจะเก็บนะครับมีเท่าไหร่ก็คือส่วนใหญ่ก็คนจะมาปิดไปนะครับ เหรียญนี้ก็มีคนจองแล้วพอดี ก็เอามาทำวิดีโอให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ อธิบายถึงเหรียญรุ่นนี้นะครับ มีเสือด้วยกันทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมที่ติดตามนะครับ คนไหนที่ยังไม่ติดตามฝากติดตามด้วยนะครับ ก็เหมือนว่าเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอแล้วกันนะครับอันนี้เดี๋ยวเราดูใกล้ๆหน่อย นี่ สะท้อนไฟไหมเหรียญสวยครับ เป็นเหรียญลักษณะเหรียญ เหรียญอ่า ลงยา ลง เขาเรียกว่าลมดำนะครับ นี่นะครับ จะมีเสือด้วยกันห้าตัว เดี๋ยวเราตัดให้ดูเลยดีกว่า ปึ๊บ สไตล์เรา นี่นะครับ โอ้เหรียญนี้สวยนะครับ เราพลิกขอบข้าง ปึ๊บ เห็นถึงความสวยงามของเหรียญนะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับ ด้านหน้าส่วนอันนี้คือด้านหลัง เดี๋ยวเรามาพูดถึงนะครับว่ามีเสือตัวไหนบ้าง นะครับก่อนอื่นก็คือเพื่อนๆที่สนใจสอบถามวัตถุมงคลหลวงพ่อนะครับ อันนี้เบอร์โทรศัพท์นะครับ นี่นี่คือเบอร์โทรนะครับไลน์ก็อันนี้เลยเพิ่มเพื่อนได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือสแกน คิว อาร์ Code ไลน์นะครับ อันนี้คือชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ เลขที่บัญชีของกรุงไทยนะครับ เรามาชมเหรียญเลยดีกว่า นะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ เสือที่อยู่ตัวบนเนี่ยคือเสือตัวที่หนึ่งเสือหัวขาดล่ามโซ่ตัวที่หนึ่งนะครับเป็นเสือตัวเอกของหลวงพ่อเลย นะครับ อยู่ในเหรียญเสือป่าแตกเอ่ยเหรียญพยัคฆ์เจ้าสัวนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นเสือ หัวขาดตัวที่หกนะครับเป็นเสืออมตะเสือล่าเหยื่อนะครับ ซึ่งมีความสวยงามนะครับ เสือล่าเหยื่อก็คือการหากินเก่งนะครับเสือนี่คือมีความแข็งแรงอยู่แล้วนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเสือกระโจนหาง หางขาดตัวที่สามนะฮะตัวที่สาม เสือตัวนี้คือเสือตัวที่ดื้อนะครับ หลวงพ่อไม่ได้สักแล้วนะครับตัวนี้ ดื้อ ตัวที่สามเป็นเสือกระโจนหางขาด เสือตัวนี้คือเสือถัดไปครับทางด้านนี้นะด้านซ้ายนี่คือเหรียญอ่าเสือ เสือตัวที่ห้าเสืออ่าเสือกำลาบป่านะครับเสือกำลาบป่าก็ สยบศัตรูนะครับ นี่คือมีครบเลยนะครับเขาเรียกว่าครบสูตรเลยพุทธคุณมีครบนะฮะ ส่วนใหญ่ก็อย่างที่เรียนนะเพื่อนๆที่เข้ามานี่คือจะสอบถามเดี๋ยวนี้เป็นเหรียญแรกเลยห้าพยัคฆ์มีไหมห้าพยัคฆ์มีไหมนะครับ ส่วนหน้าเหรียญนี่คือนี่เลยครับ นี่คือเสือตัวที่เจ็ดเสือสยบไพรนะครับ เสือสยบไพร เหรียญนี้สวยครับเนี่ย เหรียญเหรียญเดียวแล้ว เดี๋ยวเราลงกล้องให้ดูนะครับ ครับนี่คือด้านหน้านะครับ ชัดเจน มีเส้นเสี้ยนนะครับเส้นขนแมวนะครับที่เขาเรียกเส้นสายฝน นะครับ นี่คือดูง่ายเลย มีเก๊นะครับแต่ว่าเก๊จะ ไม่เหมือนแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบขอบนี่ครับขอบข้างอันนี้คือของแท้นะครับ ดูนัมเบอร์หน่อยครับ หกเก้าสามหก นะครับ ตัวนี้คือส่วนตัวตัวที่หนึ่งนะครับ พุทธคุณก็ ครบถ้วนนะครับ ตัวนี้เหรียญนี้ครบเลยนะฮะ เพื่อนๆที่สนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ผมจัดส่งให้ มีทั้ง หลายๆรุ่นของหลวงพ่อนะครับ ก็จะเก็บ น่าเก็บครับเนี่ย น่าเก็บ น่าใช้นะครับ คนไหนสายเก็บก็เก็บนะครับ ไว้บูชาคล้องคอนี่ได้เลยนะครับ ห้า พยัคฆ์สยบไพรีนะครับ ส่องดูความชัด พึบ นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชมอยู่นะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆที่รับชมอยู่นะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ใครที่ทำงานอยู่ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเลย กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ แอนแอน